กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกันเช่นเคย ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาก็เพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์หรือเซิร์ฟเวอร์ IRO เนี่ยได้มีการนำไอเทมจากของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นหรือจาก Ragcan เนี่ยของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นชิ้นใหม่นะครับประมาณ 4 ชิ้นมั้งนะฮะเข้าไปยังของในส่วนของ Kachua Secret Box นะครับของทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์ IRO ของฝั่งเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์เขานะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นอะไอเทมชิ้นหนึ่งผมได้มีการหยิบยกมาพูดถึงไปก่อนหน้านี้แล้วคือ Juggernaut นะ Juggernaut คือรองเท้าของ Rebel ครับที่ผมเอา หยิบยกมาพูดถึงใน วิดีโอ Ragcan Item Review นะครับว่าในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยรองเท้านี้เขาใช้กันยังไงมันดียังไงครับ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งคือ Dueling Dragon Hat นะฮะ ไอหมวกมังกรที่เอาไว้สำหรับลง dungeon Oz Second Investigation นะครับการสำรวจออสครั้งที่2นะครับที่เอาไว้โจมตีบอสเสือได้แรงๆครับก็มีเคยทำคลิปไว้นานมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้จะพูดถึงไอเทมในนั้นนะครับ เราจะไม่ได้เอามารีวิวอะไรแต่อย่างใดเพราะว่าผมยังไม่มีไอเทมที่เหลือนั้นนะครับ เพราะว่าเรามันราคาค่อนข้างสูงสำหรับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นครับแต่ว่า ผมขอเท้าความถึงไอเทมชิ้นหนึ่งในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ IRO ที่มีการเอาของจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเข้าไปชิ้นหนึ่งครับ นั่นก็คือไอเทม Mental Expander Ring นะครับ หรือ แหวนขยายพลังวิญญาณนะครับ หรือที่ใน IRO เนี่ยเข้าไปแล้วมันใช้ชื่อว่า Soul Expansion Ring ครับ ทีเนี้ย Soul Expansion Ring เนี่ย ไอ Mental Expander Ring เนี่ยนะครับมัน ความสามารถของมันต่างๆ ก็ทุกท่านก็น่าจะได้เห็นกันบ้างแล้วครับ ที่ทุกท่านที่เล่น IRO มาครับ แต่ว่า มันจะมีเซตคอมโบหนึ่งนะครับที่ ใน IRO เนี่ยยังใช้งานไม่ได้ครับ นั่นก็คือเมื่อ Warlock สวมใส่ไอเทมชิ้นนี้และสวมใส่ร่วมกับ สิ่งที่ IRO ใช้ชื่อว่า Truth Liberation นะครับTruth Liberation เนี่ยวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงมันนะครับว่ามันคืออะไรครับ ผมก็ต้องเท้าความนิดนึง อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า ไอ้ Mental Expander Ring เนี่ยนะครับมันเป็นของ ที่เดิมทีแล้วมันมาจากเซิร์ฟเวอร์ JRO หรือเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับของสวมใส่ต่างๆ จากที่มาจาก Ragcan ที่มาจากที่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำขึ้นมาเป็นของ cash เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นของที่ใช้งานสำหรับใช้งานในเซิร์ฟเวอร์ของ ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับมันจะไม่ค่อยมีอะไรที่มันไป support กับ ของ เซิร์ฟเวอร์อื่นๆ หรือแม้แต่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีเองสักเท่าไหร่นะครับแม้แต่ของที่มันอาจจะไป combo กับพวกของใน patch อะไรเงี้ยนะครับ combo แล้วมันอาจจะดูประหลาดๆนิดนึงนะครับ แต่จริงๆแล้วในเซิร์ฟเวอร์ JRO มันใช้การได้ครับ เช่น ผมยกตัวอย่าง Old Detachment Ring นะครับ Old Detachment Ring เนี่ยนะครับ เซตคอมโบคู่กับเซตคอมโบถ้าใส่คู่กับ ไอ Old Rune Circuit นะครับของ Rune Knight เนี่ยมันจะลด Fix Cast Time ของสกิล Storm Blast ลงไป 100%ใช่ไหมนะครับ ซึ่งมันไม่มีประโยชน์เลยสำหรับ IRO เพราะว่า Storm Blast ใน IRO มันไม่มี Fix Cast แต่ใน JRO เนี่ย Storm Blast มันมี Fix Cast Time นะครับ ประมาณนี้ มันจะ feeling ประมาณนี้ครับ เพราะว่า คือตัวไอเทมเนี่ยมันทำมาสำหรับเซิร์ฟเวอร์ JRO เท่านั้นนะครับ มันก็จะไม่ค่อยเวลาไปอยู่เซิร์ฟเวอร์อื่น มันก็อาจจะมีแบบ งงๆกันนิดนึงนะอย่างที่ผมเคยไปบ่นให้ฟังแล้วในเรื่องของคลิป แลนคลิป บ่นเกี่ยวกับ การเอา OCP เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ IRO แล้วทำให้ สมดุลในเกมมันพังทลายอย่าง Enforcer Shoe อะไรเงี้ยนะครับในคลิปเก่าพอสมควรนะก็เคยพูดแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเจ้า Mental Expander Ring ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แต่มัน ไม่ใช่ว่าทำให้สมดุลในเกมพังทลายครับ แต่มันเป็นการเอาของที่ เป็นเซตคอมโบที่มันยังไม่ควรจะมีในเซิร์ฟเวอร์อื่นๆ นอกจาก JRO เข้าไป ซึ่งเจ้าสิ่งนั้นก็คือเจ้า ปลดปล่อยสัจธรรม Truth Liberation นั่นแหละนะครับอ่ะผมบอกก่อน Truth Liberation เนี่ยมันคือ Enchant นะครับในเซิร์ฟเวอร์ JRO เนี่ย ผมจะเรียกติดปากเจ้าสิ่งนี้ว่า Release of Truth นะครับชินริโนไคโฮนะครับชินริคือสัจธรรมไคโฮคือการปลดปล่อยนะครับชินริโนไคโฮก็คือการปลดปล่อยสัจธรรม ซึ่งผมจะเรียก ส่วนตัวผมจะเรียกว่า Release of Truth นะครับผมจะใช้คำว่า Release of Truth แทนนะครับผมจะไม่ค่อยชินกับคำว่า Truth Liberation เท่าไหร่ ถ้าผมพูดถึง Release of Truth ก็ขอให้เข้าใจว่าหมายถึง Truth Liberation นะฮะ อ่ะโอเค Release of Truth เนี่ยมันเป็น Enchant นะครับ มันเป็นผมย้ำนะ มันไม่ใช่ไอเทม มันเป็น Enchant นะฮะ อ่ะเจ้า Enchant ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันจะเป็น Enchant ที่ค่อนข้างจะพิเศษพอสมควรครับใน โลกของ JRO จะนับได้ว่ามันเป็น Enchant ระดับสูง นะครับไอเทมต่างๆเนี่ยที่มีการ Enchant เจ้าRelease of Truth เข้าไปเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมีราคาค่อนข้างสูง และจะผู้เล่นระดับกลางๆ หรือระดับค่อนข้างสูงบางคนเนี่ยเขาจะไม่มีใช้กันนะครับ จริงๆเสื้อตัวนี้นะครับไอที่ผมเห็นที่ผม ไอเทมที่ติด Release of Truth ที่เห็นเนี่ยคือก็ไม่ใช่ของผมนะฮะเป็นของคุณป๊อปนะฮะสมาชิกแก๊งเรือดำน้ำท่านหนึ่งที่เขาไปหามาได้ครับ แล้วเขาก็ เอามาให้ผมยืม เพื่อเอามารีวิวเจ้า Enchant ตัวนี้ในวันนี้นะครับเจ้า Release of Truth ในวันนี้นะครับ อ่ะก่อนอื่นผมจะพูดถึงคุณสมบัติของเจ้า Enchant นี้ก่อน Release of Truth นะครับ คุณสมบัติของ Release of Truth ก็คือ เมื่อเราใช้เวทมนต์ทำการโจมตี ทำ damage ใส่คู่ต่อสู้เนี่ย จะมีโอกาสที่เราจะ ได้รับPerfect Dodge นะครับบวก 100 และสร้างความเสียหายจากการโจมตีด้วยเวทมนต์แก่มอนสเตอร์ประเภทบอสเพิ่มขึ้น 100%เป็นระยะเวลา 10 วินาทีนะครับ ระหว่างการแสดงผลเนี่ย ตัวผู้เล่นเนี่ยจะกลายร่างเป็นHigh Wizard แคทเธอรีนเคลอนด้วย นะครับ ถ้าใครเคยไปดูคลิปเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเวลาเห็นนักเวทยิงๆแล้วเขาจู่ๆเขากลายร่างเป็นแคทเธอรีนเคลอนบ่อยๆ อาจจะมีบางคนที่แบบเคยไปดูนั่งคลิปที่พวกคนญี่ปุ่นที่เขาอัดกันที่ ลงไปล่าบอส พวกนักเวทล่าบอสแล้วจู่ๆเขากลายร่างเป็นแคทเธอรีนเคลอนกันเนี่ยเพราะอะไรนะครับ ก็เพราะเจ้า enchant ตัวนี้นะครับ อ่ะ จริงๆแล้วแค่คุณสมบัติของ enchant ตัวนี้ครับ ถ้าท่านอื่นได้ฟังก็น่าจะรู้สึกแล้วว่ามันโคตรเก่งนะฮะ แค่ใช้เวทมนต์โจมตีจะมีโอกาสที่ทำให้เราเนี่ย trigger ความสามารถนี้ได้ Perfect Dodge บวก 100 นะครับ และ สร้างความเสียหายจากการโจมตีด้วยเวทมนต์ใส่ monster ที่เป็นบอสเพิ่มขึ้นอีกถึง 100%นะครับ อ่ะฟังดูเนี่ยมันโกงมากนะฮะ ใช่ครับ มันเก่ง มันเป็น enchant ที่ค่อนข้างจะเรียกว่า high-end พอสมควร นะครับ ในแม้แต่ในโซนญี่ปุ่นเองก็มีน้อยคนนะฮะ ก็ มันก็ไม่ใช่ enchant ที่จะหากันได้ง่ายๆ สักเท่าไหร่ นะฮะ มา มันมีเดี๋ยวเราลองมาใช้จริงดูเลยแล้วกันนะฮะ เจ้า enchant ไอ้ Release of Truth เนี่ยมันจะทำงานไง เดี๋ยวมาดูกันชัดๆอีกที ตอนนี้ผมก็ใส่เป็นเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนรองเท้านิดนึงนะฮะ ที่ผมเห็นไอเทมที่ผมใส่ก็จะเป็นเสื้อน้ำนะครับ Scale of Water Dragon Deity นะครับ เกล็ดของเทพมังกรวารีนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในไอเทมไม่กี่ชิ้นในเกม ย้ำนะว่าแค่ไม่กี่ชิ้นนะฮะในเกมนี้ที่สามารถนำไป enchant เจ้า Release of Truth นี้ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า Release of Truth เวลาทำงานเนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะขอลองพยายามใช้มนต์โจมตีใส่กระสอบทรายพวกนี้ให้ติดนิดนึงอ่ะ ย้ำกันอีกทีนะครับ กระสอบทรายพวกนี้นะครับ hit point 1ล้านนะครับ ไม่มีค่า defense ไม่มีค่า magic defense และนับเป็น monster ประเภทบอสนะครับ เพราะงั้นเมื่อความสามารถRelease of Truth trigger ขึ้นมาเนี่ย ความสามารถในส่วนของที่บอกว่าสร้างความเสียหายจากการโจมตีด้วยเวทมนต์แก่ monster ประเภทบอสเพิ่มขึ้น 100%ก็จะต้องแสดงผลด้วยนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง จะเห็นว่ามัน trigger ยากพอสมควรนะ <laughs> ยังไม่ได้สักทีนะฮะ มัน trigger ยากพอสมควรนะฮะมันไม่ trigger ง่ายๆนะบอกก่อน ที่มันเหมาะกับอาชีพ Sorcerer เพราะว่า Sorcerer มันมีเวทที่เป็น skill หมู่หลายอย่างฮะมันก็เลยทำให้ trigger ค่อนข้างง่ายนะฮะ จริงๆมันมีวิธีที่ทำให้ง่ายกว่านี้คือการใช้ firewall นะฮะ เดี๋ยวเราลองใช้ firewall ดู ไม่ติดอยู่ดี ไม่โดนด้วย ไม่ติดเลยนะ ขนาด firewall ก็ยังไม่ติดนอ มันเป็นอะไรที่ trigger ยากพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้า status ทิ้งไว้แล้วกัน เพราะถ้าเกิดว่าติดความสามารถของ Release of Truth เนี่ย Perfect Dodge ของผมจะเพิ่มขึ้น 100 นะฮะ อ่ะติดแล้วนะฮะอย่างที่เห็น เมื่อติดปุ๊บเนี่ยอย่างที่เห็นฮะผมจะกลายร่างเป็นแคทเธอรีนเครอนนะฮะแล้วระหว่างกลายร่างก็จะได้ Perfect Dodge บวก 100 และเวทมนต์ที่โจมตีใส่ monster ประเภทบอสก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ แล้วปกติผมยิง Demon Dust ใส่พวกกระสอบทรายพวกนี้เข้าเทีย200,000ใช่ไหมแต่พอเมื่อกี้นี้ติดRelease of Truth เนี่ย damage จาก203,000เนี่ยขึ้นมาเป็น450,000นะฮะ ก็แปลว่าความสามารถในการ สร้างความเสียหายกับ monster ประเภทบอสเนี่ยทำงานได้จริงนะครับประมาณนี้ นี่คือความสามารถหลักๆของเจ้า Release of Truth นะฮะก็จะ feeling ก็จะประมาณนี้เนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะใช้เวทโจมตีแรงขึ้นนะ แล้วทำให้กลายร่างเป็นแคทลีนเครอนด้วยนะฮะมันเหมือนกับเอาไว้อวดเพื่อนได้ไงเฮ้ยฉันมีออฟนี้นี่ไงแข็งแกร่งนะฮะ แต่นั่นแหละโอกาสติดมันก็ไม่ได้ สูงมากครับผมตีซะว่าประมาณ 5% ก็แล้วกันนะครับผมก็จริงๆผมก็ยังไม่ เคยลองไปเช็คนะฮะจริงๆเขามีคนญี่ปุ่นเขามีเคยลองไป ทดสอบมาแล้วว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับน่าจะประมาณ 5% ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ก็โอกาส trigger ก็นับว่าไม่ได้สูงไม่ได้ต่ำอะไรขนาดนั้นนะฮะก็ถ้าเกิดว่าลากมอนมาเป็นหมู่ๆแล้วยิงใส่รวดเดียว โอกาสติดก็น่าจะสูงขึ้นนะฮะประมาณนี้ นะครับอ่ะและนี่ก็คือความสามารถ ของ Release of Truth ก็จะเป็นราวๆนี้นะครับทีนี้ ในส่วนของไอเทมนะฮะที่ combo กับเจ้าRelease of Truth เนี่ยนะครับ ใน IRO มีเข้าไปชิ้นหนึ่งแล้วนั่นคือ Mental Expander Ring หรือ Soul Expansion Ring ในชื่อในเซิร์ฟเวอร์ IRO คือ Soul Expansion Ring นะฮะ มันมีแล้วชิ้นหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องประดับที่มีความสามารถประมาณนี้นะครับมันยังมีอีกหลายชิ้นมากนะฮะที่มันไป combo กับเจ้า Release of Truth แล้วทำให้เกิด ผลลัพธ์อะไรสักอย่างที่ค่อนข้างเก่งพอสมควรตามมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆพูดกันแล้วกันว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะหยิบยกตัวอย่างแล้วก็อธิบายคร่าวๆนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ อ่ะเริ่มจากชิ้นแรกนะครับไอ Soul Expansion Ring หรือว่า Mental Expander Ring เนี่ยอ่ะเข้า IRO ไปแล้วเราจะไม่พูดถึงนะฮะอย่างที่คนทุกคนรู้กันอยู่ถ้าใส่ Mental Expander Ring คู่กับ Release of Truth และใส่โดยสวมใส่โดย Warlock ก็จะทำให้โจมตีโดยไม่สน Magic Defense 100% กับมอนสเตอร์ทุกประเภทนะก็คือเจาะทะลุ Magic Defense ไปเลย นะครับ นอกจากไอเทมชิ้นนี้ก็จะมีชิ้นอื่นๆที่เป็นไอเทมของ Ragcan ที่ยังไม่เข้า IRO อีกเป็นจำนวนมากนะครับ เริ่มจากชิ้นแรกก็คือ Geffenia Magic Device of Ice นะครับ Geffenia Magic Device of Ice นะครับ Geffenia อุปกรณ์เวทมนต์แห่งน้ำแข็งนะครับ ไอเทมชิ้นนี้ก็เป็นไอเทม Ragcan และสวมใส่กับเครื่องประดับเช่นกันนะครับ ผมจะไม่พูดถึงความสามารถของเจ้าไอเทมแล้วกันแต่จะพูดถึงแค่ตรงส่วนของเซตโบนัสนะครับ ซึ่งถ้า Warlock สวมใส่เจ้า Geffenia Magic Device of Ice คู่กับ Release of Truth ก็จะทำให้ได้ผลลัพธ์ของการ Mischief มานะครับนั่นคือสามารถไล่สกิลที่ต้องใช้ gemstone บางสกิลได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้ gemstone นั่นเอง ชิ้นต่อไปที่จะพูดถึงนะครับก็คือเจ้า Perception Amplifier Ring นะครับหรือแหวนขยายประสาทสัมผัส นะครับซึ่งแหวนตัวเนี้ยจริงๆมันเป็นไอเทม Ragcan เช่นกันนะครับเป็นของสายอาชีพ Sorcerer Support ของ Support ให้สกิลของอาชีพ Sorcerer นะครับซึ่ง ผมไม่มีใส่นะฮะแหวนตัวแหวนมันราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ซึ่งถ้า Sorcerer สวมใส่ไอเทมชิ้นนี้เจ้าแหวนขยายพลังจิต Perception Amplifier Ring คู่กับ Release of Truth นะครับ ก็จะทำให้โจมตีโดยไม่สน Magic Defense 100% กับมอนสเตอร์ทุกประเภทนะครับก็เหมือนกับ ไอ้เจ้า Mental Expander Ring นะฮะชิ้นต่อไปครับก็คือ Scales of Judgment นะครับตาชั่งแห่งคุณธรรม ตาชั่งแห่งการพิพากษานะครับไอเทมชิ้นนี้ก็เป็นไอเทม Rag Clan และเป็นไอเทมเฉพาะของอาชีพ Royal Guard นะครับ เมื่อ Royal Guard สวมใส่เจ้าตาชั่งแห่งการพิพากษาคู่กับ Release of Truth นะฮะ ก็จะส่งผลให้เมื่อสร้างความเสียหายจากการโจมตีด้วยเวทมนต์นะฮะจะมีโอกาส trigger ความสามารถดังต่อไปนี้เป็นเวลา 3 วินาทีนะครับ ก็คือความสามารถที่ว่าก็คือเมื่อเราใช้สกิล Genesis Ray ก็จะทำการ Auto Spell Highness Heal หรือ High Heal Level 3 ใส่ตัวเองนะครับ สังเกตว่าความสามารถนี้นะครับ มันเป็นความสามารถที่จะ trigger เมื่อเราใช้เวทมนต์นะครับ เมื่อเราสร้างความเสียหายจากการโจมตีด้วยเวทมนต์นะครับ ไอเทมชิ้นนี้นะครับ เจ้า Scale of Judgment เนี่ยนะครับ มันคือของที่ทำมาเพื่อ Royal Guard สายGenesis Ray นะครับสำหรับ patch level 185 ที่เปลี่ยน Genesis Ray เป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์เพียวๆ และไม่จำเป็นต้องกด Branding ไม่จำเป็นต้องกดInspiration เพื่อใช้สกิลนี้แล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นเวทมนต์โจมตีธรรมดาไปเลยนะครับ เป็นเวทมนต์หมู่โจมตีธรรมดาไปเลยนะครับ ซึ่งไอ้เจ้า Scale of Judgment เนี่ยมันก็เป็นของที่ support สาย Genesis Ray ตรงๆเลยนะครับ มันจะ buff ความสามารถ buff ลด delay ลดไล่ให้ Genesis Ray อะไรพวกนี้นะครับ และถ้าเราหาเจ้าตาชั่งเนี้ยสวมใส่แล้วสวมใส่คู่กับเจ้าRelease of Truth ได้เนี่ย ก็จะทำให้ทุกครั้งที่ใช้ Genesis Ray เนี่ยจะมีโอกาสไม่ใช่จะมีโอกาสจะทำการใช้ Highness Heal Level 3 ใส่ตัวเองตลอดเวลานะครับ มันไม่ได้บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ มันใช้ทุกครั้งที่คุณกดใช้ Ray of Genesis และความสามารถที่นี้ trigger ทุกครั้งเมื่อมีการใช้เวทมนต์นะครับ ไม่ใช่เมื่อใช้เวทมนต์จะมีโอกาส trigger นี้ครับ แต่มัน trigger ทุกครั้งที่ใช้นะครับ นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่ใช้ Ray of Genesis ก็จะมีโอกาสทำให้เราเนี่ยฟื้นฟูเลือดตัวเองเรื่อยๆนั่นเองครับ เพราะว่า Ray of Genesis เนี่ยมันเป็นสกิลที่ใช้แล้วจะเสีย hit point ด้วยนะฮะ เมื่อผนวกความสามารถนี้เข้าไปก็จะทำให้เจ้า Royal Guard คนนั้นเนี่ยที่มีทั้งตาชั่งกับเจ้า Release of Truth เนี่ยก็จะทำให้ใช้ Ray of Genesis ได้อย่างต่อเนื่องโดย maintain เลือดตัวเอง โดย maintain hit point ตัวเองเอาไว้ได้นะครับราวๆนี้นะฮะ อ่ะยังไม่หมดนะฮะไอเทมอีกชิ้นหนึ่งนะครับนั่นคือ Ring of Pazuzu นะครับ Ring of Pazuzu จริงๆมันมาไม่นานนะฮะมันลงใน clan มาไม่นานไม่รู้สึกจะประมาณเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานี่เองนะครับ Ring of Pazuzu ก็เป็นไอเทมของ Warlock เช่นกัน แต่จะไปเน้นพวก Crimson Lock นะครับอะไรพวกนี้เน้นกับพวกสกิล Crimson Lock กับ Lord of Vermilion แล้วก็ Chain Lightning อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งถ้า Warlock สวมใส่เจ้า Ring of Pazuzu คู่กับเจ้า Release of Truth นะครับ ก็จะลด cooldown ของสกิล Crimson Lock ลงไป 2 วินาที และลด SP ค่าใช้สกิล Crimson Lock ลงไป 50 แต้มนะฮะลด cooldown ของ Crimson Lock ไป 2 วินาทีเนี่ย เดิมๆ Crimson Lock ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ มี cooldown อยู่ 2 วินาทีครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่า Crimson Lock จะไม่มี cooldown ครับ คุณสามารถปาด Crimson Lock รัวๆได้เลยครับ ถ้ามีเจ้าแหวนนี้คู่กับ of Enchant Release of Truth อันนี้นะครับแถมยังลด SP ค่าใช้สกิลลงไปอีก 50 แต้มเลยนะ การ spam Crimson Rock ในเซิร์ฟเวอร์ JRO ไม่ใช่ความฝันนะครับ ขอแค่คุณหา op นี้มาให้ได้ enchant นี้มาให้ได้ก็พอนะฮะ อ่ะแล้วก็สุดท้ายครับ ไอเทมชิ้นล่าสุดที่เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานนี้กับ Skull Ring นะครับ หรือแหวนหัวกะโหลก Skull Ring อันนี้เป็นคนละ Skull Ring กับที่ขายใน Morroc นะครับ หรือที่ drop จากหมามัมมี่ในพีระมิดนะคนละอันนะฮะต้องบอกก่อนนะครับ แล้ว Skull Ring เนี่ยนะครับ ถ้าอาชีพเป็นมันจะเป็นของที่เอาไว้ support กับ อาชีพ Soul Reaper นะครับ Soul Reaper อ่ะ JRO มันอัพ Soul Reaper เข้ามาแล้วอัพ Soul Reaper กับ Star Emperor เข้ามาแล้วนะครับ อย่างที่แต่หลายท่านน่าจะทราบกันนะครับ และพออัพเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็มีการออกไอเทมและ clan มา support Soul Reaper ทันทีนะครับ ซึ่งเมื่อ Soul Reaper เนี่ยสวมใส่ไอเทมชิ้นนี้ร่วมกับเจ้าEnchant Release of Truth นะครับ ก็จะทำให้โจมตีโดยไม่สน Magic Defense 100%กับมอนสเตอร์ทุกเผ่านะครับ แค่นั้นไม่พอครับ ยังทำให้สามารถใช้สกิล Firewall Level 10 ได้ด้วย <laughs> นะฮะ มันจะโกงกว่าอาชีพนิดอื่นนิดนึงตรงที่ว่ามันทำให้ใช้ Firewall ได้ครับ Firewall เนี่ย จริงๆแล้วมันคือสกิลที่เกิดมาเพื่อ trigger พวกความสามารถพวก Release of Truth นี่โดยเฉพาะอยู่แล้วครับ เพราะว่าเวลาเจอบอสเนี่ยเรากดใช้ Firewall เนี่ยมาทำ damage รัวๆ10ฮิต ไปเลยอย่างที่เห็นนะ ซึ่ง ทุก 10 ฮิตเนี่ยก็จะมีโอกาส trigger เจ้า Release of Truth นี่หมดเลยอยู่แล้ว นะฮะ คือเจ้ากระสอบทรายเนี่ยไม่เดิน ถ้ากระสอบทรายเนี่ยมันเดินอ่ะ ผมตั้ง vertical firewall เอาไว้แล้วก็เดินล่อให้มันวิ่งผ่าน firewall อะรวมๆ30 hit Release of Truth มันต้องติดแล้วแหละนะฮะ ถ้าเกิดว่าตั้ง 30 ฮิตเนี่ยประมาณนี้นะฮะ ก็ทำให้ Soul Reaper สามารถใช้สกิล Firewall level 10 ได้ก็จะทำให้แบบใช้เวท ได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะ คร่าวๆครับ Release ไอเทมและ clan ที่มีคุณสมบัติเข้าคู่กับ Release of Truth ก็จะประมาณนี้นะฮะ อ๋อ summon หายสักครู่นะฮะ นี่ติดละ เนี่ยการใช้ Firewall เนี่ยก็จะทำให้ trigger Release of Truth ได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะประมาณนี้นะฮะ ทีนี้มันมีความสนุกอย่างหนึ่งนะฮะ สังเกตว่า off ไอ้ Release of Truth เนี่ย นะฮะ ผมสามารถใส่คู่กับ Runaway Magic ได้ด้วยนะครับ ผมมีรองเท้าที่ off Runaway Magic อยู่ นะครับ อันนี้เป็นรองเท้าธรรมดารองเท้ากากนะที่แจกในกิจกรรมที่ผ่านมาครับ ส่วนรวมถึง off ไอ้นี่ด้วยนะ off ไอRunaway Magic ด้วยครับ ก็แจกในกิจกรรมธรรมดาครับ ซึ่งเจ้า Runaway Magic เนี่ย ผมสามารถใช้ร่วมกับ Release of Truth ได้ ก็จะทำให้เวทเนี่ย ออกมาแรงของแรงโคตรๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน เอ้า ผิดช่องเอาใหม่ เอ้า ไม่โดน แย่จริงๆ อ่ะ อันนี้คือติด Runaway Magic นะฮะ จะติด Runaway Magic คู่กับ Release of Truth เป็นอะไรที่ยากนะฮะ เดี๋ยวไม่รู้จะติดไหมวันนี้นะฮะ
2,000 years later.
อ่ะ โอเคครับ และนี่คือความสามารถที่จะทำงานเมื่อติดทั้ง Release of Truth ทั้ง Runaway Magic ในรวดเดียวนะฮะจะสังเกตว่าเมื่อกี้ไม่ทันนะฮะมัน trigger สั้นนิดเดียวนะฮะมันก็เลยมองไม่ค่อยทัน แต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆ เวทผม เวลาโจมตีใส่ monster ที่เป็นบอสอย่างกระสอบทรายเนี่ยจะโคตรแรงนะฮะแรงของแรงโคตรๆเมื่อกี้ถ้าเห็นกันทันนะฮะจะเห็นว่า Psychic Wave ผมทำ damage ถึง 400,000นะเวลาติดทั้งRelease of Truth ติดทั้ง Runaway Magic พร้อมกันนะฮะก็จะ feeling ประมาณตะกี้นี้เลยนะฮะคือมันสั้นนิดเดียวจริงๆนะครับ ก็ถ้าท่านใดดูไม่ทันก็ลอง รอกลับไปดูแบบชัดๆอีกทีได้นะฮะ อ่ะและนี่คือทั้งหมดนะครับของ Enchant Release of Truth หรือ Truth Liberation ใน Server IRO นะครับก็จะเป็นราวๆนี้ครับ ถามว่าถ้าถามผมว่า มีโอกาสที่ Enchant นี้จะเข้า IRO หรือเปล่าครับ ผมบอกได้เลยว่ายากนะฮะหรือถ้าเกิดว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ย ถ้าจะเอาให้แบบทัดเทียมกับทางฝั่งเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยมันจะต้องเป็น enchant ที่ยากมากนะฮะมันจะไม่ใช่ enchant ที่แบบ เอาของไปตีบวกให้ถึง 12 แล้วถึงจะ enchant สำเร็จอันนี้ไม่มีทางฮะมันง่ายเกินไปนะครับใน JRO ไม่ง่ายแบบนั้นนะครับ การได้ enchant นี้มาใน JRO ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ อันนี้คุณป๊อปเนี่ยคือ จริงๆแล้วก็มีคุณป๊อปเนี่ยเขาเคย ไลฟ์ก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งคลิปลิงก์คลิปตอนที่คุณป๊อปไลฟ์สดตอนที่เขาเอาเสื้อตัวนี้ไป off Release of Truth เนี่ยให้ดูอีกทีนะครับว่าเขาใช้ไปหมด ไอเทมไปเยอะมาก และตอนนั้นไม่ติดด้วยนะฮะ หมดไปเยอะมากแล้วคือไม่ติดเลยนะครับ คือมันเป็นอะไรที่ได้มายากนะครับ แล้วก็เงื่อนไขการ enchant มันก็ไม่ใช่แค่ มีไอเทมเนี่ยสมมติแบบไอเสื้อตัวเนี้ยเฮ้ยฉันแค่หาเสื้อตัวนี้มาแล้วก็ไป enchant ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ในกรณีของเสื้อตัวนี้นะครับ ผมแค่พูดถึงในกรณีของเสื้อแค่เสื้อตัวนี้เท่านั้นนะฮะ ในกรณีของเสื้อตัวนี้นะครับ ต้องนำไปตีบวกถึงบวก8เสียก่อนนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์นำมา enchant เจ้า Release of Truth ให้ติดนะครับ ไม่ใช่แค่เอาเสื้อเปล่าๆมาแล้วก็เอามาลุ้นติดนะครับ ไม่ใช่นะครับ เอาต่อให้เอาเสื้อบวก7มาครับ ออฟให้ตายมันก็จะไม่ติด Release of Truth นะครับ คุณต้องบวก8เท่านั้น บวก8หรือสูงกว่าเท่านั้นนะครับ มันถึงจะมีโอกาสติดและโอกาสติดมันก็ไม่ใช่ มีเยอะนะครับ มันมีนิดเดียวนะฮะ แล้วก็จะมีไอเทมชิ้นอื่นอีกประปรายครับ มีไม่เยอะนะครับ มีทั้งไอเทมในเกม มีทั้งไอเทมที่เป็น cash item ไอเทมจากแพ็กเกจอะไรพวกนี้ครับ ที่สามารถนำไป enchant เจ้า Release of Truth ได้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะ requirement อย่างพวก ต้องตีบวก9ต้องตีบวก10ถึงจะออฟได้ครับ หรือไม่ก็ มีโอกาสสุ่มออฟนะครับ ถ้าออฟไม่ติดของพัง หรือถ้าออฟไปแล้วแล้วมีโอกาสสุ่มได้ออฟ เตโลงางอื่นๆ อย่างพวก Special Strength Special Agi ซึ่งมัน re-op ไม่ได้อะไรพวกนี้นะฮะ Fairy of Eden นะฮะ เจ้าปีกชิ้นนี้ก็เป็นหนึ่งในไอเทมอีกชิ้นหนึ่งที่สามารถนำไป enchant Release of Truth ได้เช่นกัน ถามว่าทำไมผมถึงไม่ enchant เพราะว่ามันยัง enchant ตอนนี้ไม่ได้ครับ การจะ enchant Release of Truth ลงไปใน Fairy of Eden เนี่ยผมต้องนำไปตีบวก9เสียก่อนนะครับ ผมมีแค่บวก7ซึ่งบวก7นี่ก็คือถือว่าแบบสุดๆแล้วนะฮะ ถ้าต้องไปตีบวก9นี่คือผมคงต้อง อัญเชิญ พลังพิเศษต้องอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกมานะครับ เพื่อนำมาอวยชัยในการตีให้ถึงบวก9ก่อนที่จะเอาไปออฟให้ติด Release of Truth นะฮะ ซึ่งมันยากพอสมควร มันไม่ยากพอสมควร ไม่แค่พอสมควร มันยากโคตรโคตรนะฮะ เพราะฉะนั้น สมมุติผมแค่สมมุตินะ ถ้าเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ IRO จริงๆเนี่ยนะครับ การ enchant ควรจะทำให้อยู่ในระดับที่ยากมากนะฮะ ถ้าให้ผมเทียบกับความยาก ถ้าให้ผมเทียบกับความยากก็น่าจะประมาณแบบ อาวุธ KVM หรือหมวกแลบก็ได้อ่ะเอาผมยกตัวอย่างหมวกแลบกัน เอาสมมติคือแค่เทียบเท่าระดับความยากนะฮะไม่ผมไม่รับประกันว่า IRO จะมีครับ แค่เทียบเท่าระดับความยากนะฮะ ถ้าเทียบเท่าระดับความยากก็คือเหมือนกับว่าเราจะเอาหมวกแลบที่บวก 15 ขึ้นไป เอาไป enchant ให้ติดacute level สัก 7 อะไรประมาณนี้ความยากจะอยู่ที่ราวๆนั้น นะครับมันอยู่ที่ราวๆนั้น คือผมไม่ได้บอกว่ามัน enchant ได้นะ แค่บอกว่าความยากมันจะราวๆนั้นแหละ ถ้าเทียบกับ IRO ก็จะราวๆนั้นนะครับ ซึ่งก็ น่าจะนึกภาพออกนะฮะว่ามันยากขนาดไหนนะครับ อ่ะโอเคครับ คิดว่าทั้งหมดของเจ้า Release of Truth ก็จะมีประมาณนี้นะครับ คิดว่าหลังดูคลิปนี้จบทุกท่านก็น่าจะหายสงสัยกันแล้วว่าไอ้ที่เขียนว่า Truth Liberation บน Soul Expansion Ring ใน IRO เนี่ยมันคืออะไร มันคือออฟตัวนี้นั่นเองนะฮะอ่ะโอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามชมมาจนถึงจบตรงนี้ นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยใดๆก็สามารถสอบถามลงมาได้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าผมมองเห็นก็จะเข้ามาตอบให้ทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน นะครับผม อ่ะโอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วขอขอบคุณคุณป๊อปมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเจ้าเสื้อน้ำนะฮะ Release of Truth ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ใช้เป็นอย่างดีก่อนจะนำไปส่งคืนนะฮะ อ่ะโอเคครับ พบกันใหม่อีกครั้งในโอกาสถัดไปครับผม สวัสดีครับ
君の存在は僕にとってかけがえのない特別なもの。 Give and take なマインド Give and give に変えるくらいにひとときも。